สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง MaiMay8 วันนี้เราก็จะพามารู้จักกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ ที่เราคิดว่าเขาเป็นวัชพืชค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นพืชสมุนไพรนะคะ เพราะว่าเหตุที่เราคิดว่าเขาเป็นวัชพืช เพราะเราเห็นเขาบ่อยค่ะ ตามข้างทางนะคะ หรือในสวนนะคะ ของบ้านเรา ตอนเด็กๆก็จะใช้จอบนะคะ ถางเขาทิ้งนะคะ แต่มาทราบภายหลังค่ะ ว่าเขามีคุณสมบัติคุณประโยชน์มากมายค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับต้นน้ำนมราชสีห์ค่ะ ประโยชน์โดยทั่วไปนะคะ อย่างแรกก็คือนำยอดอ่อนมารับประทานได้ค่ะ และบางคนก็ใช้น้ำยางของน้ำนมราชสีห์เนี่ยแหละค่ะ มาแต้มที่หัวสิวนะคะ เพื่อรักษาสิว นอกจากนี้ต้นน้ำนมราชสีห์ก็ยังมีโกรทฮอร์โมนสูงนะคะ ชาวบ้านก็นิยมนำมาใช้เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดนะคะ เพื่อให้เป็ดออกไข่ได้ดี และก็ทำให้ปลาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ประโยชน์ของน้ำนมราชสีห์นี้ยังมีอีกมากมายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ขอให้สืบค้นต่อใน Google ค่ะ